สมุนไพรริมทางแก้ริดสีดวงทวารได้อย่างดี สวัสดีเจ้า วันนี้พัดมาเข้าป่าแหมแล้ว มาพามาดูสมุนไพรแปลกต๋าเจ้า ตี้หันอยู่นี่ก็คือต้นเกล็ดปลาช่อนเจ้า มีจื้อฮ้องแตกต่างกั๋นไปต๋ามแต่ละพื้นที่เนาะ อย่างเช่นว่า ยาลิ้นใหญ่ ยาเกล็ดลิ้น เกล็ดปลาหมอ ลูกหนีบต้น แบบเนี้ยเจ้า หันแล้วสะดุดต๋าเจ้า เพราะว่างามเนาะ แล้วก็แปลกต๋าตวย สมุนไพรชนิดนี้เจ้ามีสรรพคุณทางยาพอสมควร อย่างเช่นว่า แก้อาก๋านตับทำงานผิดปกติ แก้ปวดต๊อง ปวดข้อ ปวดฟัน แก้ปวด แก้เคล็ดบวม แก้ท้องร่วง ฮักษาโรคต๋า แก้พยาธิใบไม้ในตับ ส่วนตี้ใจ๊เป๋นยาก็จะเป๋นส่วนราก เปลือกราก แล้วก็ใบเจ้า รากนั้นต้มน้ำดื่ม แก้โรคไตพิก๋าน แก้อาก๋านผอมแห้งแรงน้อย ใจ๋สั่น แบบนี้เนาะ ส่วนเปลือกต้น ต๋ำพอกแก้ปวดข้อปวดเข่าได้ดี ท่านใดตี้ปวดข้อปวดเข่า หาสมุนไพรข้างทาง ต้นเกล็ดปลาช่อนเนี่ยละเจ้า ตำ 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 เอามาพอก หันผลชัดเจนเลยเจ้า ใบจะมีรสจืด ต้มดื่มแก้ไข้ หรือว่าท่านใดตี้เป๋นริดสีดวงทวารนะเจ้า ใจ๊รากเจ้า ต้มกับน้ำดื่ม เป๋นยาแก้ริดสีดวงทวารได้ดี ใจ๊สูตรไหนบ่หาย ลองใจ๊รากของเกล็ดปลาช่อนดูเจ้า ริดสีดวงทวารของท่านจะยุบแล้วก็ฝ่อไปเลย หรือว่าท่านใดเป๋นแผลเบาหวานเรื้อรัง ก็ต้มดื่มจะจ้วยหื้อแผลหายเร็วขึ้นเจ้า สมุนไพรทุกชนิดพัดนำเสนอเพราะอยากหื้อฮู้สรรพคุณทางยาเนาะ ก๋านนำไปใช้ไปรักษาก็ควรปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าท่านผู้ฮู้ก่อนเน่อเจ้าเน่อ จะเป๋นก๋านดีตี้สุดเจ้า